สวัสดีครับพบกับ SEAYA อีกแล้วครับ วันนี้เรามากันที่
หาดนพรัตน์ธารา
ใช่ วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะกันนะครับ
คือวันนี้เราจะไปเที่ยวสี่เกาะที่เป็น basic ของกระบี่ที่ใครๆมาก็ต้องไป
ใช่
เราออกจากที่พักมาเกือบเกือบแปดโมง แล้วก็มาถึงที่นี่แปดโมงสิบห้าตอนนี้
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะรีบออกไปจริงๆเขานัดเราแปดโมงเรามาช้าไปนิดนึง ที่เขานัดแปดโมงเพราะว่าเราจะไปดูทะเลแหวกด้วย แล้วเดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นซะก่อนก็เลยต้องรีบไป
โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราวันนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด
Subscribe
กด
กระดิ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ SEAYA
ไปดูกันเลย
ไป
ตอนนี้เรือกำลังแล่นไปทะเลแหวกใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ชิลๆมองวิวฟังเสียงคลื่นไปเพลินๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ทะเลแหวกครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้เราถึงทะเลแหวกกันแล้วนะครับ นี่มาคือตรงนั้นมาตรงนี้นะครับ คราวที่แล้วเราไม่ได้มา ตอนนี้เห็นคนเดินนะ นี่ผมเดินไปได้
ถึงแล้วนี่แหละทะเลแหวกของจริง น้ำยังไม่ขึ้นเลย เดินข้ามได้แบบสวยๆ ใครที่อยากได้ feel เดินกลางทะเลแบบโมเสสแหวกน้ำต้องมาช่วงเช้านะครับ
Stop ที่หนึ่ง
ทะเลแหวก <laughs> คิดนานมากเลย
ห้องน้ำมีอยู่ฝั่งโน้น
ฝั่งเกาะไก่
ต้องมาตั้งแต่เช้า ตอนนี้กี่โมง แปดโมงห้าสิบน้ำก็ขึ้นแล้วนะ จริงๆ ถ้าสาสามารถมาไวกว่านี้ได้น้ำมันก็จะยังไม่ขึ้นเท่าตอนนี้
มันแล้วแต่วัน
เหรอ
แล้วแต่ช่วง
ที่สำคัญเขาบอกว่ามาตอนเช้าคือคนน้อยด้วย ดีกว่าคราวที่แล้วเรามาตอนบ่ายนะเธอ
ต้องมองพื้นหน่อยเหยียบตรงที่เป็นทรายอะ
โอ้ย อย่างสวย
นี่ทุกคนขึ้นเนินทรายแล้ว นี่ดูน้ำแค่นี้เองนะ
คราวที่แล้วเราไม่ได้เดินมาตรงนี้ทุกคน
ใช่
ไปแปะรูปให้ดูอันเก่าก็ได้คราวที่แล้วตรงเนี้ยน้ำขึ้นเดินไม่ได้เราอยู่แค่ตรงนั้น
ใช่
แถมฝนตกอีกต่างหากแต่ว่าวันนี้เราเดินได้อะค่ะ
มาช่วงเช้าน่าจะดีกว่านะทุกคนนะ คนเรือเขาแนะนำ
แนะนำ
นะเขาบอกว่า
ช่วงเช้าทัวร์ยังไม่ลง
ช่วงเช้าใช่คนไม่เยอะแล้วก็ลมไม่แรงด้วยนะ เขาบอกว่าช่วงบ่ายลมจะแรง ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่เกาะไก่นะครับ ข้ามทะเลแหวกมา ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเกาะไก่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูนะครับว่าเกาะไก่ลักษณะเป็นยังไง เป็นไงบ้าง ได้เข้าห้องน้ำแล้ว
สบายใจ
ใช่
ตรงไหนคือเกาะไก่เธอ
ตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้แหละคือเกาะไก่
นี่เรายืนอยู่บนเกาะไก่เหรอ ก็คือ
ใช่แต่ว่าส่วนหัว ส่วนหัวของไก่อ่ะมันจะอยู่ตรงตรงนู้นนะเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวคนเรือเขาจะอ้อมพาไปพาไปดูนะ
ใช่ เดี๋ยวพาไป อันนี้ก็คือสี่เกาะจุดที่หนึ่ง
ทะเลแหวกเย้
แนะนำเลยทุกคน ดีมากๆ แนะนำให้มาตอนเช้านะ จากประสบการณ์ที่มาทั้งบ่ายและเช้า ตอนเช้าดีกว่าเยอะมาก ทุกคนจะเดินมาฝั่งนี้ที่มีห้องน้ำแนะนำให้ใส่รองเท้ามาด้วย เพราะว่ามันเจ็บชีนส์มาก ตอนขามาแทบตายดีนะที่ขุมแม่ไปเอารองเท้ามาให้
นี่น่ารักไหมจ๊ะ
<laughs> เราก็เลยได้รองเท้า แต่เดินกลับ คือมันมีอะไรอ่ะ มันเรียกว่าอะไร เศษหอยเศษอะไรก็ไม่รู้ว่าเจ็บมาก
หินไงหิน
หินและหอย
ลอยลอย เนี่ยแล้วตรงนี้เริ่มลึกแล้วนะ
นี่ตรงนี้น้ำขึ้นแล้ว
ตรงนี้เริ่มลึกแล้วนะ
น้ำขึ้นแล้วตรงเนี้ย เนี่ยเขาถึงบอกให้มาแปดโมงเนาะ เพราะตอนเนี้ยถ้ามาเก้าโมงก็คือจบ
ข้ามมาไม่ได้แล้วเนี่ยมัน
จบแล้ว
โดยเฉพาะช่วงท้ายๆเนี่ยแหละ
เรากำลังจะเริ่มลงกลับไปแล้วนะทุกคน
ต้องยกกระเป๋าไอ้มันเปียกอะ ไปแล้วแม่ลุยไปก่อนแล้วนะ
นี่
ไปเลย ตรงนี้แหละที่บอกทุกคนว่าใส่รองเท้าเธอจ้ะ
เย็นมันไม่โดด
ถ้าใครมีรองเท้าแบบที่เหมือนเป็นถุงเท้าอ่ะ
โอ้ยลึกแล้วนะ ระวังตีล้มนะ
ที่เหยียบมันก็จะดีมาก โอเคไปก่อนนะ
ตอนนี้เรามาอยู่ อีกฝั่งหนึ่งของเกาะไก่แล้วนะครับทุกคน นี่ ด้านหลังนู่นคือเกาะไก่นะครับ เมื่อกี้เราข้ามจากตรงนั้นมาแล้ว
คราวที่แล้วเราเดินได้แค่ตรงนี้ไง
ใช
ค่ราวที่แล้วเราเดินไปนู่นไม่ได้
เมื่อกี้เราจอดเรือตรงนั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวคนเรือ
เขามาแล้ว
เขาจะอ้อมมาจอดที่นั่น
ไม่ใช่เขามาอยู่ตรงนี้แล้ว
อ๋อ มาอยู่ตรงนี้นะ อ๋อ โอเค
นั่นคนเรือของเราพาเรือกลับมาจอดตรงนี้รับเรา
ดูน้ำสภาพน้ำตอนนี้นะ ข้ามไปก็ ต้นขาเลย
ไก่
เราอยากใส่
ว้า
และตอนนี้พวกเราก็มาถึงหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของทะเลกระบี่นั่นก็คือจุดชมเกาะไก่นั่นเองครับ
เกาะไก่
เกาะไก่ ถึงแล้ว
อยู่ตรงนี้
ใช่
พี่กับเกาะไก่ กำลังมุ่งหน้าไป Secret Bay
ใช่
หรือเขาเรียกที่นี่ว่าอาปูหยา เดี๋ยวรอดูกัน อันนี้คือ Secret Bay หรือว่าอ่าวปูหยา คราวที่แล้วอยากมาแต่ว่ามันเข้ามาไม่ได้
โอ้ สวยนะทุกคนที่นี่นะ
สวยมากคนแสงมันสวยพอดีตอนนี้ โอ
ได้เล่นน้ำได้
้ ถึงแล้ว Secret Bay ทรายนุ่มมา
อ่ะ
กทรายนุ่มมาก คนละแบบกับเกาะลิงแต่ว่า feeling ได้ feeling ดีนะ
ว้าว
เฮ้ย ตรงนี้ดีมากโอ้ยสวยเลย
แม่ถ่ายตรงนั้นให้สวยมองไปอย่างเงี้ย
สวยเลยทุกคน ต้องแวะมา อ่าวปูหยา ตอนแรกบอกเขาว่า Secret Bay แต่ว่ามันจะเป็นคำที่งงๆ คน local อาจจะไม่รู้จักให้บอกว่าอ่าวปูหยา ที่นี่แนะนำเลยทุกคน คนไม่เยอะด้วย มันอาจจะยังเป็น Secret Bay คือมันไม่ได้แบบเป็นที่ที่ดังๆสี่เกาะแบบที่ทุกคนต้องไปอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่
ใช่
request เขาก็อาจจะไม่ได้พามา
ใช่ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร คือมันเรียก Secret Bay Secret Cape แล้วคนแล้วแต่คนเรียก
ใช่
แต่ว่าคน local บางทีเขาอาจจะไม่ได้เรียกชื่อนี้
ใช่
ให้บอกคนเรือว่าไปอ่าวปูหยาหรือว่าแปะรูป reference ให้เขาดูก็ได้
ใช่ครับ
ที่นี่แนะนำเลยมันเงียบสงบ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นมรสุมหรือว่าคลื่นแรงๆมากๆอาจจะเข้ามาไม่ได้เพราะมันอันตราย มันเป็นแบบช่องเล็กๆแค่นี้เองอะ
ใช่
คล้ายๆอ่าวมาหยาแต่ว่าเล็กๆอะ
อืม
เออ
ส่วนข้างบนนั้นก็ปีนขึ้นไปได้นะทุกคน
ใช่ใช่
ปีนขึ้นไม่ยากเท่าไหร่
นี่แหละมีคนอยู่อะ
อ่ะเห็นไหม น่าจะคนอยู่ตรงนู้น ตรงนี้มันจะมีทางขึ้น เดี๋ยวเรามายืนตรงนี้นะ ค่อยขึ้นไป นี่มันเป็นเหมือนถ้ำเลยตรงนี้ โอ้
มันจะมีรังนกนางแอ่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ที่เราเห็นเป็นโพรงผนังถ้ำขึ้นไปข้างบน นกนางแอ่นเนี่ยที่เขาเขียนป้ายเห็นไหม
อ่าครับ
อ่า แต่ว่า พอคนเข้ามาเยอะๆนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆใช่มันเสียงดังอะเขาไม่ชอบเสียงดัง
นกมันก็ไม่มาครับ ครับ อันนี้ภายในถ้ำจะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง
ระวังหัว
ครับ ทุกคนครับตรงนี้สวยมากนะครับ โอ้ มองมุมนี้ลงไปนะ โอ้ นี่
สวัสดีผู้กล้า <laughs> เขาจะขึ้นไปข้างบนแล้ว นี่เข้าไปแล้วสู้ๆเห็นพี่ยะไหม นี่
โอ้ มีปลาเข้ามาใกล้ๆเลย
โอ้ น้ำมันใสอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ สีจืดๆเป็นตัวผู้
ชนิดเดียวกันอ๋อ
แต่เป็นปลาเสือทั้งคู่
ตรงนี้นะครับเขามี ปีนตรงนี้ได้นะครับ
โอ้ยน่ากลัวว่ะเห็นแค่เห็นก็มือเปียก ยอมยอม
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเกาะปอดะที่นี่เป็นจุดพักกินข้าวกลางวันของพวกเราครับบรรยากาศตอนนี้ก็คือสุดยอดมากลมเย็นๆน้ำทะเลใสแจ๋วนั่งเรือชิลๆแบบนี้ใครมากระบี่ต้องลองให้ได้นะครับ
ไม่ลืม เมื่อกี้ที่แว่นกระแทกหัว
เกาะปอดะเย
เย้
้
อันนี้จะเป็นเกาะเกือบสุดท้ายที่เราจะมาแวะ และตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง
สิบโมงเออสิบเอ็ดโมง
เราก็เลยจะเอาข้าวมานั่งกินกันที่นี่เลยทุกคน
ใช่ตรงนี้ถือว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคนนะ
เออ ใช่
เราต้องไปจ่ายค่า
อ๋อ
ค่าอุทยานนะ
คนละเท่าไหร่นะ
คนละสี่สิบบาทนะถ้าจำไม่ผิดทุกคน
คนละสี่สิบบาท
แต่ว่าผู้สูงอายุฟรี
ฟรีเหรอ ที่นี่
น่าจะฟรีนะ
ทุกคนดูสิ ดูแดด คราวที่แล้วมามืดครึ้มมากใช่ไหมเธอจำได้ปะ
นี่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ปพ
เกาะปอดะ
หก
ตรงเนี้ยที่มีอันเนี้ย มันคือหน้าเกาะ แต่ที่เราไป Secret Bay ตะเกียคือหลังเกาะ หลังเกาะปอดะนะทุกคน ถ้าซื้อแล้วอันเนี้ย ตัวเนี้ยสามารถใช้ร่วมกับสุสานหอยแล้วก็หาดนพรัตน์ธาราได้ มากินอาหารกลางวันกันที่นี่
ที่ที่ไหน
เกาะปอดะ แดดดีนะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อค้า
ของข้าวกินเลย
เฮ้ยข้าวกินเลยเอาสักมื้อเลยนี่
<laughs>
เจแม่งคนท้องถิ่นนี่หว่า
มากินข้าวกันที่เกาะปอดะ
มันบรรยากาศดีด้วยนะคนนะ
อืม
ตรงนี้ร่มดีอะ
เออ
อืมเย็นมาก
เข้ามาข้างในนิดนึงอ่ะ แล้วมันก็จะมี เรียกว่าอะไรอ่ะ
โต๊ะ
ที่นั่ง <laughs> เออ
นี่ของซีกะเพราไข่เจียว
อืมใช่ อุ้ย อ
วันืนี้คือกะเพราเนื้อไข่ดาว
ม เนื้อ
โอ้น่ากินมากทุกคน
อืม อืม
อืม อร่อยทุกคน กรุณานำขยะของท่านกลับขึ้นสู่ฝั่งด้วยนะครับใครที่ พกเอาขยะเอาของกิน มาเท่าไหร่ก็เอาคืนกลับไปเท่านั้นนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ นี่ครับทุกคน เผลอแป๊บเดียวเองเรือมาเต็มเลย ที่นี่นะครับใครอยากเป็นลูฟี่นะครับ มีผลไม้ปีศาจอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาซื้อข้าวโพดปิ้ง
อร่อย
อ๋อ กินข้าวโพดที่
เกาะอะไรอ่ะ หนึ่งร้อยบาท
ทุกคนครับนี่คือ ตอนแรกบอกว่านักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับ จริงเยอะเลย นี่เขามาแวะกินข้าวกันนี่ เรือยาวมาก เต็มหาดแล้วครับเนี่ย ถึงเวลาออกเรือแล้วครับทุกคน
ข้างล่างนะ ถ้ำพระนาง เออเนี่ยไป
ต่อไป ถ้ำพระนางครับ
ตอนนี้พลังงานเต็มเปี่ยมแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปจุดหมายต่อไป นั่นก็คือถ้ำพระนางครับ ไปกันเลย
เขาปีนเขากันตรงนี้นะครับ
พระนาง
ทำขนาด
เนี่ยเราจะเดินขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเนี่ยเห็นมีคนเดินอยู่เห็นไหม
อ่ะ อ่าอ่าฮะ
อ่าเดินเลาะกำ
เลี้ยวซ้าย
เดินเลาะกำแพงเดินเลาะ
ตอนนี้เรากำลังไปถ้ำพระนางนะครับ เราว่าไปทางซ้ายแล้วก็เลียบไปเรื่อยๆ
อือหื
ดูลิงนะ
อ
โอ้ที่นี่เขาให้ไต่เขาด้วยนะ
ถ้ำพระนาง
ถ้ำพระนาง เย้ โอ้ทุกคนดูนะ
สวยอ่ะ แล้วคนปีนเขาอยู่ตรงนั้นเห็นปะ
ตรงนี้
เขาเท่มากเลยอ่ะ
ใช่ โอ้กล้าปีนเลยนะ
เออ ถ้าใครชอบปีนผาปีนเขาอะไรอย่างงี้เนาะตรงเนี้ยมาปีนตรงนี้โคตรสวยเลยโคตรเท่แล้วเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นหาดถ้ำพระนาง
เป็นหาดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหาดกัน
ไป
ตรงนี้คือถ้ำพระนางครับ ตรงนี้คือด้านในของหาดพระนางนะครับ ตรงถ้ำพระนาง
นี่ถ้าใครมาว่ายน้ำก็เข้าไปตรงนั้นน่าจะสนุก โอ้ตรงนี้มันยังมีหาดไปถึงนู่นเลย นี่เราออกมาฝั่งหน้าหาดวนมาดู อ๋อแล้วเห็นเกาะไก่เลยเนาะ อืมใช่ก็สวยกว่า
แกชอบแบบนั้น
ชอบชอบแบบนั้น
ก็คือพูดง่ายก็คือ ผู้หญิงที่อยากจะมีลูก
มีประหลัดขิกอะไรป่ะอ๋อเหมือนเคยได้ยิน
อ่าผู้ชายผู้ อ่าขอพรนี่ว่าอยากจะมีลูกมีแฟนอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
อ่าเนี่ยสำเร็จก็คือเขาจะเอาวันนั้นมาถวาย
อ๋อ
แล้วก็ดูลักษณะ ของถ้ำพระนาง คล้ายๆกับคนยืนมอง อ่าเรามองจากถ้ำข้างล่างเห็นไหมอันนั้นคือตรงหว่างขาแล้วก็
ไหนอะ
มือข้างขวายกแบบนี้แล้วมือข้างซ้ายห้อยมาแบบนี้แล้วก็มีศีรษะอะไร
อ๋อ อ่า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  อ๋อ
แล้วมีตรงเนี้ยตรงหน้าอก
อ่าอ่าอ่า
ที่สีแดงๆเห็นไหมที่มีหินสีแดง
อ่าครับ
เห็นยัง
เห็นแล้ว
อยู่ที่จินตนาการของแต่ละ
ตรงนี้คือหาดไร่เลนะครับ ทุกคนที่เราเคยมากันแล้ว วันนี้เราจะไม่จอดนะครับ เราจะ ดูวิวแล้วก็ผ่านเฉยๆนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เราเห็นเขาปีนหน้าผาที่ถ้ำพระนางอันนั้นมันแค่ เลเวลต่ำๆจริงๆมันจะอยู่ตรงเนี้ย
โอ้มีตรงนี้ด้วยครับ โอ้ มีปีนปีนเขาตรงนี้ด้วย
น่ากลัว ปีนอย่างสูง
ได้เวลากลับขึ้นฝั่งกันแล้วครับทริปวันนี้สุดยอดมากทั้งทะเลแหวกเกาะไก่ Secret Bay เกาะปอดะแล้วก็ถ้ำพระนางครับบอกเลยว่าครบทุกอารมณ์ครับ
สำหรับวันนี้นะ เราก็ขึ้นฝั่งแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ทริปของวันนี้นะครับ
เอ นัดเวลาเดิมเนาะ
แปดโมง
แต่ไม่ late ไม่
โอ้
late
ไม่ late ไม่ late เยี่ยมมากเลย
ขอบคุณครับ อาหารเย็นวันนี้เรามากันที่ร้านอาหารโกตุงนะครับ เปิด สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มนะครับ นี่ร้านใหญ่เลยโกตุงนะ แล้วก็เดินเข้ามาเลย
อุ้ยเหมือนเป็น homemade ของโกตุง
อันนี้ไอติมมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับทุกคน
ลองชิมมะม่วงดูก่อน
ไงบ้าง
เปรี้ยวๆ
เปรี้ยวเหรอ โอ้โห
อร่อย
ดูหน้า ดูหน้าก็รู้ว่าเปรี้ยว
แล้วก็อันนี้น้ำปลาหวาน
เออ ไอ้น้ำปลาหวานเลย
นี่นี่
อร่อยอะ
อร่อย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปกินโรตีหน้าโวกกันนะครับ เขาบอกว่าโรตีหน้าโวกนี่อร่อยนะ แต่ว่าต้องกินเป็นโรตีกรอบใช่ไหม
ได้
เอ่อไปดูกันว่าจะอร่อยสมคำร่ำลือของชาวกระบี่หรือเปล่านะครับ
แล้วจะสู้พีพีได้ไหม รอดู
<laughs> ไปกันครับ นี่ส่งกันมือต่อมือเลยนะ
โรตีนุ่ม
ของใครเอ่ย
โรตีหน้าโวกเฮ้ยน่ากินมาก
เลย
เฮ้ยอร่อย
นะ
นะอันนี้
ทำไมอร่อยเหรอ
โรตีนิ่ม
โรตีโดนกล้อง
อ๋อโดนด้วย
ฮะ อร่อย
อร่อยมากนะ
เขาซับน้ำมันเรียบร้อย
พอทำน้ำมันดัง
อร่อยจัง
โอ้
กูตั้งแล้วเหรอตั้งแล้วเหรอ
อ๋อมีน้ำชาให้ด้วย
อ่าดีเรากินน้ำชาดีกว่าแก้เลี่ยนดูดิพ่อดูโรตีเขาแปลกไหม
อืมของใครบ้าง
โรตีกรอบครับ ว้าว
กรอบมาก
โอ้ กรอบกรอบกรอบ
มากกรอบมากกรอบกรอบเลย
นี่นะ
ว่าอะไร กรอบ
อืม อร่อย สมชื่อโรตีหน้าโวก อร่อย
ชิมดูก่อน
อันนี้โรตีไข่ครับ
ร้อนสักใจ
อันนั้นมันของกูตั้ม
ก็ใช่ไง
จะดูว่าพีซี
ก็เพราะว่าของกูตั้มไงก็เลยให้กูตั้มกินก่อน
นมไหลไหลเยิ้ม
หกร้อยหก
ไหลย้อย
อยู่แล้วใช้นิ้วเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ซ่อมมันก็มีซ่อมซ่อมซ่อมอ่า ใช่ใช่
ร้อน
ร้อน
นี่โรตีกล้วยครับ
โรตีกล้วย
ตั้มไปเธอ
อืมหอมกล้วย กล้วยกล้วยมันหอมอ่ะ
ดีเลยฮะ
แม่กินเกลี้ยงเลยนะ
นั่งแป๊บเดียวก็หมดแล้วและก็คนเต็มเลย ร้านเขาไม่มีชื่อจริงๆคือโรตีชากาแฟ แต่ว่าคนเรียกโรตีหน้าโวกแล้วก็ทำป้ายให้เลย
อี พี ถัดไปเราจะพาทุกคนไปตะลุยกันต่อที่เกาะห้อง ห้องบูรกูล บอกเลยว่าสวยอลังการสุดๆครับ แถมปิดท้ายด้วยร้านเด็ดในกระบี่ที่ห้ามพลาด อยากรู้ว่าเป็นร้านไหนต้องติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ SEAYA แล้วเจอกัน บ๊ายบาย